สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับ aksononlearn นะครับกับครูแม็กครับงั้นต้องหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป ห้า เล่มที่สองของอักษรนะครับโอ้โหเราเรียนกันมาถึงคาบที่สามกันแล้วนะครับเนื้อหาจะยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆนะครับใช่แล้วครับและนี่ก็ยังคงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารนะครับโดยเน้นไปที่การเปลี่ยนสถานะนะครับแต่ว่าเป็นครั้งที่สองแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเรามาทบทวนความรู้นะครับจากคาบเรียนที่ผ่านมาสักเล็กน้อยนะครับอ่าคุณคุณไม่เอ่ยนะครับทั้งหมดมีอยู่ห้าภาพนะโอ้โหก็คุณคุณนะนี่ก็คือการควบแน่นใช่ไหมควบแน่นก็คือจากนะครับไอน้ำรอบๆข้างแก้วก็ได้ทำการมารวมตัวกันกลายเป็นหยดน้ำนั่นเองครับจากไอน้ำเป็นหยดน้ำก็คือจากแก๊สนะครับกลายเป็นของเหลวนะครับต่อมารูปนี้เราบอกว่านะครับธรรมชาตินะครับมันได้รับอะไรเอ่ยนะครับพลังงานนะครับจากดวงอาทิตย์แล้วโลกของเราก็ร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายเดี๋ยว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 นะครับเราใช้คำว่าละลายก็ได้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าพอมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับรวมถึงตอนไปทำข้อสอบนะครับการที่จากของแข็ง กลายเป็นของเหลวนะครับเช่นน้ำแข็งกลายเป็นน้ำนะครับเราอาจจะพูดติดปากว่าน้ำแข็งละลายนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะพูดแบบชัดเจนนะครับในเชิงวิทยาศาสตร์ใช้คำว่าหลอมเหลวนั่นเองนะครับเป็นการเปลี่ยนสถานะแบบหลอมเหลวนะครับต่อมาไหนรูปรูปไหนนู่รูปนี้นะครับการทำให้แข็งตัวเว้ยนี้เราทำบ่อยเลยนะแข็งตัวจริงป่ะนะครับเอาน้ำใส่ช่องฟรีซใช่ไหมเออก็ได้ละน้ำแข็งไงนะครับต่อมาก็เป็นการระเหิดนะครับโอ้นี่คือข้ามขั้นเลยนะ ปกติของแข็งต้องกลายเป็น ของเหลวแล้วของเหลวก็ค่อยระเหยกลายเป็นเป็นแก๊สนี่ไงอย่างเช่นรูปนี้ไงเห็นไหมของเหลวกลายเป็นแก๊สเราเรียกว่าการกลายเป็นไอแต่ว่าโอ้โหนี่ข้ามขั้นเลยนะเนี่ยจากของแข็งแล้วกลายเป็นอะไรเอ่ยอ่ากลายเป็นแก๊สเลยนะครับแบบนี้เรียกว่าการระเหิดนั่นเองนะครับโอเคทบทวนกันเรียบร้อยนะครับทีนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะได้นะครับมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือไม่เพิ่มอุณหภูมิก็ต้องลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่าโดยการให้ความร้อนหรือการดึงความร้อนออกมานะครับจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะครับเอาละครับแล้วทีนี้นะฮะเราก็มาดูกันดีกว่าว่าคำว่าของแข็งของเหลวและแก๊สที่เราพูดกันเนี่ยนะครับจนติดปากแล้วเนี่ยมันมีความหมายลึกๆว่าอย่างไรนะครับมาเลยชวบของแข็งครับเริ่มต้นก่อนเลยนะของแข็ง ของเหลวและแก๊สสิ่งที่ครูแม็กเห็นชัดเจนเลยครับคือไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สก็ตามต้องมีมีมวลมีมวลมีมวลอ่ามีมวลมีมวลมีมวลโอเคไหมนะครับแล้วก็ต้องการอะไรเอ่ยต้องการที่อยู่นะครับต้องไปซื้อบ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็แค่ต้องการแบบอ่าสเปซต้องการนะครับนี่เลยนะครับปริมาตรเพื่อที่จะไปอยู่นั่นเองโอเคไหมนะครับแล้วก็สามารถสัมผัสได้นะครับจะมองเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับแต่ต้องสามารถสัมผัสได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับทั้งหมดที่พูดมามีมวลต้องการที่อยู่มีมวลต้องการที่อยู่มีมวลต้องการที่อยู่และสัมผัสได้มันก็แปลว่าอะไรนั่นเองอ๋อมันก็คือสสารนั่นเองครับทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สเป็นสสารนะครับเป็นสถานะของสสารโอเคไหมนะครับเพียงแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันตรงนี้ครับถ้าเป็นของแข็งนะรูปร่าง ปริมาตร คงที่แปลว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแข็งเลยแข็งเลยนะครับโอเคต่อมาถ้าเป็นของเหลวครับรูปร่างอ่านะครับเปลี่ยนได้ครับอ่ารูปร่างเปลี่ยนได้ครับอ่าลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหลไหลได้นะครับเปลี่ยนได้แต่ว่าปริมาตรเนี่ยต้องคงที่ครับปริมาตรต้องคงที่เห็นไหมแตกต่างจากของแข็งนะของแข็งเนี่ยนะครับรูปร่างเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเป็นของเหลวเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนได้ต่อมาครับสามของเราแก๊สครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนได้หมดเลยครับเปลี่ยนไปตามอะไรเอ่ยเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองครับเอาแก๊สไปใส่ลูกโป่งมีปริมาตรเท่ากับลูกโป่งเอาแก๊สมาปล่อยในห้องของนักเรียนก็จะมีปริมาตรเท่ากับห้องของนักเรียนนั่นเองนะครับนี่ก็คือความหมายของนะครับของแข็งของเหลวและก็แก๊สนะครับเป็นสถานะของใครเอ่ย เป็นสถานะของสสารนะครับได้เนอะนะครับอ่ะถือว่าเข้าใจนะครับไปต่อเลยมานะครับเราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับเพื่อเสริมความเข้าใจนะครับเราจะได้ข้อสรุปเป็นอย่างไรนะครับมาลองอ่านไปพร้อมๆกันนะครับกิจกรรมนี้ชื่อว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารนะครับการเปลี่ยนสถานะของสสารต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างโอ้โหเก้าอย่าง ให้คุณครูเตรียมให้แล้วกันเนอะนะครับอ่ะเริ่มต้นครับหนึ่งครับเอาชามมาก่อนเลยครับชามหนึ่งใบ น้ำแข็ง ห้าถึงหก ก้อนนะครับก็เอาน้ำแข็งมานะครับอย่าไปเคี้ยวเล่นหมดนะเก็บเอาไว้ดีๆนะครับน้ำแข็งก็อาจจะเก็บเอาไว้ในนะครับกระติกเก็บความเย็นก่อนก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้มันนะครับเปลี่ยนเป็นน้ำไปซะก่อนโอเคไหมนะครับหลอดทดลองครับหนึ่งหลอดตะแกรงวางหลอดทดลองอีกหนึ่งอันครับแล้วก็ใช้บีกเกอร์สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับอีกหนึ่งใบนะครับต่อมาหกครับใช้เกลือหนึ่งถุงนะครับเกลือหนึ่งถุงแล้วก็กระจกนาฬิกาโอ้อันนี้งงเลยกระจกนาฬิกาคืออะไรกระจกนาฬิกาก็คือเป็นกระจกที่มีนะครับรูปทรงนะครับอ่าเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมีความเว้ามีความเว้าอยู่เล็กน้อยนะครับซึ่งเราก็จะเอาไปนะครับปิดที่บริเวณบีกเกอร์นะครับปิดที่บริเวณภาชนะนะครับเพื่อที่จะนะครับอ่าให้มีไอน้ำนะครับลอยตัวขึ้นมา แล้วก็มารวมตัวกันเป็นหยดน้ำเกาะที่นะครับกระจกนาฬิกานั่นเองนะเราเรียกว่ากระจกนาฬิกานะครับแปดครับน้ำแข็งป่นนะครับน้ำแข็งป่นก็คือน้ำแข็งที่แบบว่าเป็นแบบฝอยๆนิดนึงนะครับแบบว่าน้ำแข็งที่เราแบบโอ้เป็นไงเอาไปใส่ขนมหวานไงโอ้อร่อยมากเลยเอามาสามในสี่ของชาม แล้วก็ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับก็จะต้องใส่แอลกอฮอล์แล้วก็จุดไฟนะครับอันนี้จะบอกบอกว่ากรุณาใช้อย่างระมัดระวังนะครับนี่ก็คือขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วเยอะเนอะนะครับครั้งนี้อ่ะนะครับแล้วมีการทดลองอย่างไรนะครับทำกิจกรรมอย่างไรมาลองทำดูครับขั้นที่หนึ่งครับเราแบ่งกลุ่มก่อนเลยอ่ะเธอคนนู้นคนนี้และเราช่วยกันสังเกตก้อนน้ำแข็งครับกำหนดปัญหาแล้วก็ตั้งสมมติฐานกันก่อนว่าเราจะศึกษานะครับอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งนะครับโอเคนะครับซึ่งถ้าเกิดน้ำแข็งของเรานะครับได้รับความร้อนเข้าไปอ่าเราเพิ่มความร้อนนะครับหรือเราลดความร้อนให้กับก้อนน้ำแข็งเนี่ยมันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเราก็แบบมาลองเดาคำว่าเดาคือมั่นใจไหมอ่ะคำว่าเดาคือไม่มั่นใจนะครับก็คือมาพยากรณ์กันก่อนนะครับแต่คำว่าพยากรณ์เนี่ยมันจะต้องแบบว่าต้องเป็นการเดาอย่างใช้เหตุผลนะครับไม่ใช่แบบว่าเออน่าจะเป็นอย่างนี้มั้งโอ้แบบนี้ไม่ใช่นะครับต้องแบบว่าจากความรู้ตรงนี้อ่าเราคิดว่าควรต้องเป็นแบบนี้อ่าเป็นต้นนะครับเราก็นะครับพยากรณ์ว่าเมื่อเพิ่มนะครับหรือลดความร้อนให้กับน้ำแข็งก้อนนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะเดี๋ยวครูแม็กสอนพยากรณ์ก่อนแล้วกันนะอืมมาแล้วครับเทพธิดาพยากรณ์ มานะครับเอ่อน้ำแข็งนี่นะครับถ้าเกิดได้รับเอ่อความร้อนเข้าไปนะครับเราเพิ่มความร้อนให้กับน้ำแข็ง เมื่อเพิ่มความร้อนนะครับ ให้กับน้ำแข็งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำแข็งของเราก็น่าจะเปลี่ยนสถานะอ่านะครับน่าจะเปลี่ยน นะครับน่าจะเปลี่ยนสถานะ นะครับสถานะอ่านะครับแน่นอนครับว่าจากน้ำแข็งเปลี่ยนสถานะแล้วต้องกลายเป็นอะไรเอ่ยอ่ากลายเป็นของเหลวก็คือน้ำนั่นเองครับจากน้ำแข็งครับ จากน้ำแข็ง ก็นะครับน่าจะกลายเป็นนะครับไม่ใช่น้ำเหลวนะครับต้องเป็นน้ำเฉยๆก็พอครับน้ำแบบนี้อ่าโอเคนี่คือเพิ่มความร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาน้ำแข็งมาอืมและเราก็ลดความร้อนของน้ำแข็งอีกนักเรียนลองนึกภาพนะครับน้ำแข็งโอ้เย็นไหมเย็นครับถ้าให้ความร้อนให้ความร้อนน้ำแข็งจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งหลอมเหลวแต่ถ้าเกิดเราทำตรงกันข้ามครับน้ำแข็งโอ้เย็นเจี๊ยบเลยโอ้โหเย็นจับจับแล้วเย็นปุ๊บเราดูดความร้อนออกนะครับเราไปลดความร้อนของน้ำแข็งน้ำแข็งน่าจะอุณหภูมิสูงขึ้นหรือต่ำลงครับต่ำลงนั่นเองครับน้ำแข็งศูนย์องศาเซลเซียสก็น่าจะเป็นลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดเราลดความร้อน นะครับถ้าเกิดเราลดความร้อนของน้ำแข็งนะครับครูแม็กเดาเลยนะครับว่าอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของน้ำแข็งต้องต้องลดลงแน่ๆอ่านะครับต้องลดลงแน่ๆแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่กล้าเลยไม่กล้าตอบเลยกลัวผิดไม่เป็นไรครับนี่คือเราเดาไงนี่ครูแม็กอาจจะผิดก็ได้นะใครจะไปรู้จริงเปล่าโอ้นะครับงั้นมาดูขั้นตอนที่สามกันต่อเลยครับ ทำการทดลองนะครับเพื่อตรวจสอบผลการพยากรณ์ดังนี้เอาละครับเมื่อกี้เราเดากันไปจะถูกหรือผิดนะครับมาเลยนี่ต้องช่วยกันนะนี่อุปกรณ์เห็นไหมจะมีอะไรบ้างครับมีบีกเกอร์นี่บีกเกอร์นะครับมีตะแกรงนะครับวางหลอดทดลองนี่ตะแกรงวางบีกเกอร์ตะแกรงวางหลอดทดลองนี่คือหลอดทดลองครับและนี่ก็คืออะไรเอ่ย นะครับตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับนี่ก็คือเกลือนะครับและนี่ก็คือนี่ไงที่หลายคนสงสัยนะครับนี่ก็คือกระจกนาฬิกาก็เป็นเหมือนกับแก้วใสๆนั่นแหละครับแต่ว่าอยู่ในรูปร่างแบบว่าเป็นแผ่นวงกลมนะครับมีความเว้าเล็กน้อยนั่นเองนะครับอ่านะครับมาดูเลยครับหนึ่งใส่น้ำแข็งนะครับเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนนะครับใส่ลงไปในบีกเกอร์นะครับ สองถึงสี่ ก้อนอ่ะใส่ไปก่อน สองถึงสี่ ก้อนนะครับจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นะครับบันทึกผลการทดลองโอเคนะเสร็จปุ๊บมาขั้นที่สองต่อครับเรานำบีกเกอร์นะครับจากข้อที่หนึ่งนี่แหละอ่านะครับจากบีกเกอร์ข้อที่ข้อหนึ่งนะมาตั้งไฟอ่อนๆนะครับอ่ะเปิดไฟลนก้นบีกเกอร์เบาๆเบาๆลนไปเลยห้านาทีนะครับแล้วก็สังเกตที่บริเวณขอบปากของบีกเกอร์นะครับอ่านะครับสังเกตเสร็จปุ๊บก็บันทึกผลการทดลองสองขั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับขั้นที่สามครับเราก็ดับไฟซะเมื่อกี้จุดไฟอยู่นะดับไฟครับแล้วก็นำกระจกนาฬิกามาวางไว้นะครับที่ปากบีกเกอร์อ่านะครับวางไว้ครับแล้วก็นำน้ำแข็งด้วยนะนำน้ำแข็งนะครับประมาณ สองถึงสาม ก้อนไปวางไว้ด้านบนของกระจกนาฬิกานะครับอย่าลืมนะครับเอากระจกนาฬิกามาวางปิดบีกเกอร์ก่อนนะแต่ต้องดับไฟแล้วนะคราวนี้โอเคไหมนะครับแล้วก็เอาน้ำแข็งนะครับมาวางไว้นะครับด้านบนของกระจกนาฬิกา สองถึงสาม ก้อนประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับสังเกตว่าผลจะเป็นอย่างไรอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะครับต่อมาขั้นที่สี่ครับ นำบีกเกอร์นะครับที่พวกเรานะครับทดลองเสร็จเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ครับเราเอาไปใส่ในหลอดทดลองนะครับประมาณหนึ่งในสี่ของหลอดนะครับเอาไปใส่หนึ่งในสี่ของหลอดทดลองนะครับแล้วเราก็นำไปนะครับแช่ลงในชามนะครับซึ่งในชามมีน้ำแข็งป่นนะครับน้ำแข็งป่นแล้วก็เทเกลือลงไปด้วยนะครับเกลือนี้ก็จะช่วยให้อุ๊ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปลองดูในผลการทดลองนะครับเกือบบุดปากพูดไปใช่ไหมเออนะครับทิ้งเอาไว้ยี่สิบนาทีนะครับจนทำให้น้ำในหลอดนะครับอ่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุณแม็กเมื่อกี้คุณแม็กทำท่าจะบอกเลยว่าใส่เกลือทำไมอ่ะคุณแม็กใบให้แล้วกันนะอ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วสองบาทสองบาทสองบาทเออเอาน้ำแดงกับน้ำส้มครับได้ <laughs> คืออะไรนะครับมันก็คือการทำไอติมหลอดไงเคยกินไหมนะครับโอ้นะครับเขาจะเทน้ำอัดลมลงไปนะครับแล้วก็ทำไงดีอ่าก็ทิ้งไว้แหละนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งตัวกลายเป็นไอติมหลอดขึ้นมาซึ่งนะครับน้ำแข็งด้านในเนี่ยเขาต้องใส่เกลือเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งนั่นจะช่วยนะครับในเรื่องของการดูดนะครับความร้อนออกจากนะครับสารนะครับออกจากน้ำอัดลมก็เลยเกิดการแข็งตัวอย่างรวดเร็วนั่นเองโอเคเนอะนะครับอ่ะมาครับผม หลังจากนั้นก็สรุปผลการทดลองนะครับใครทดลองได้แบบไหนก็ออกมานำเสนอกันเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมานะครับมันจะมีอันตรายอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีการจุดไฟใช่ไหมนะครับใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ครับตะเกียงแอลกอฮอล์ด้านบนนั้นจะมีจุกที่เป็นเชือกอยู่นะครับเป็นส่วนที่เกิดการเผาไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถเปิดออกมาได้เพื่อเติมแอลกอฮอล์ทีนี้อันตรายก็คือนักเรียนครับจุดตะเกียงแอลกอฮอล์มีไฟแล้วมีไฟแล้วโอ้เพื่อนเพื่อนไม่มีไฟเพื่อนไม่มีไฟเอามาเลยเอาตะเกียงแอลกอฮอล์มามาต่อไฟกันแบบนี้คือคว่ำแอลกอฮอล์หกคู่โอ้โหไฟลุกเลยนะครับแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดอุ๊ยเราจุดไฟเรียบร้อยแล้วอ้าวของเพื่อนยังไม่จุดเราก็ต้องเอาอะไรเอ่ยเอาเทียนเนี่ยมาจอของเราเกิดเป็นเปลวไฟแล้วไปจอของเพื่อนเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับนี่เป็นคำเตือนเลยนะครับอันตรายมากข้อควรระวังครับในการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับนักเรียนห้ามนำตะเกียงแอลกอฮอล์ไปต่อไฟกันโดยตรงเด็ดขาดไม่ได้นะครับต้องใช้ก้านไม้ขีดจุดนะครับหรือไม่ก็ใช้เทียนอย่างที่ครูแม็กบอกนะครับหกปุ่มโอ้โหโรงเรียนไฟไหม้นะน่ากลัวมากโอเคนะครับจากการทดลองครับเรามีทั้งหมดสี่ขั้นตอนย่อยนะครับหนึ่งคือใส่น้ำแข็ง นะครับตั้งทิ้งไว้สองนะครับเอาน้ำที่เกิดขึ้นในบีเกอร์เนี่ยไปต้มนะครับไปลนไฟห้านาทีสามคือดับไฟและเอากระจกนาฬิกาวางด้านบนวางน้ำแข็ง สองสาม ก้อนนะครับและสี่ก็คือเอาน้ำที่เหลือเนี่ยนะครับไปใส่หลอดทดลองแล้วก็จุ่มในน้ำแข็งที่มีเกลือผสมอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนทุกคนจะพยากรณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูเลยดีกว่าว่าผลการทดลองผลการทดสอบนั้นเป็นอย่างไรครับเอาละครับมาแล้วครับโอเคครับ การทดลองข้อหนึ่งย่อยนะครับในข้อที่สามใหญ่ของพวกเราเนี่ยพบว่าเมื่อเราวางน้ำแข็งเอาไว้ครับน้ำแข็งที่เป็นก้อนจะค่อยๆนะครับกลายเป็นของเหลวเราเรียกว่าน้ำแข็งละลายแต่ถ้าเกิดพูดถึงการเปลี่ยนสถานะต้องเรียกว่าเกิดการหลอมเหลวนั่นเองโอเคไหมนะครับต่อมาครับเหตุการณ์ที่สองครับ นำบีเกอร์นะครับอ่านะครับใส่นะครับแล้วก็ต้มด้านล่างห้านาที น้ำในบีเกอร์เกิดการเดือดครับเป็นฟองปุดปัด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 มีไอน้ำลอยขึ้นไอน้ำเนี่ยนะครับเป็นแก๊สแต่ว่าไอน้ำถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันมากๆอยู่กันแบบหนาแน่นเราก็พอจะมองเห็นได้แล้วเกิดลอยออกจากปากบีเกอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะไปกระจายมันจะเกิดการแพร่ใช่ไหมเราก็จะมองไม่เห็นแล้วแต่ตอนที่มันอยู่ในบีเกอร์เนี่ยเฮ้ยยังพอมองเห็นนะใช่ไหมนะครับโอเคก็จะเห็นว่ามีไอน้ำครับลอยขึ้นมาข้างบนครับ และขั้นตอนต่อมาครับเราก็ดับไฟแล้วเอากระจกนาฬิกาวางปุ๊บวางน้ำแข็งปั๊บสักพักหนึ่งครับมีหยดน้ำเกาะเหตุการณ์นี้เกิดคล้ายๆกับตอนที่มีหยดน้ำมาเกาะข้างแก้วโอเคเนอะและนะครับสุดท้ายครับสี่ของพวกเราครับเอาน้ำไปใส่หลอดทดลองจุ่มในน้ำแข็งที่มีเกลือผสมอยู่ด้วยนะครับปรากฏว่ามันกลายเป็นน้ำแข็งครับโอ้โห นะครับแบบนี้ก็คืออะไรเอ่ยเยือกแข็งนั่นเองครับน้ำเหลวๆเกิดการ เยือกแข็งนะครับอ่ะโอเคได้แบบนี้นะครับหนึ่งของเรามาเลย นะเกิดการหลอมเหลวนะครับเกิดการหลอมเหลวนะครับ ห้ามเรียกว่าละลายใช่ไหมนะครับต่อมานะครับ เดือดแล้วก็กลายเป็นไอนะครับก็คือกลายเป็นไอ กลายเป็นไอนะครับต่อมาเกิดเป็นหยดน้ำนะครับก็เรียกว่าเกิดการควบแน่นครับควบแน่น และนะครับต่อมาครับน้ำกลายเป็นน้ำแข็งก็คือเกิดการเยือกแข็งหรือแข็งตัวนั่นเองครับ เยือกแข็งหรือแข็งตัวนั่นเองครับโอเคเนอะก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดดังนี้นั่นเองนะครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมที่ผ่านมาของเรานั้นได้ความรู้อะไรบ้างเริ่มต้นครับเมื่อเพิ่มความร้อนนะครับให้กับของแข็ง เมื่อเพิ่มความร้อนให้กับของแข็งมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะจากนะครับของแข็งกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นของเหลวนะครับเราเรียกว่าเกิดการหลอมเหลวโอเคเนอะอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งย่อยของเราจริงไหมต่อมาครับผมนะครับเมื่อเพิ่มพลังงานความร้อนให้กับของเหลวครับเพิ่มความร้อนให้กับของเหลวนะครับมันจะทำให้กลายเป็นนะครับไอน้ำน้ำไอน้ำน้ำคือของเหลวไอน้ำคืออะไรเอ่ยสถานะแก๊สนะครับจากของเหลวกลายเป็นแก๊สเราเรียกว่ากลายเป็นไอนะครับต่อมาเมื่อกี้เพิ่มเพิ่มแต่คราวนี้ลด จำได้ไหมกระจกนาฬิกาของเราวางคว่ำลงไปแล้วด้านบนเราต้องวางใครไว้ครับเราวางน้ำแข็งเอาไว้ครับน้ำแข็งจะได้แย่งความร้อนมาจากไอน้ำแปลว่าความร้อนของไอน้ำจะลดลงโอเคไหมความร้อนของไอน้ำจะลดลงนะครับทำให้ไอน้ำของเราเนี่ยกลับมากลายเป็นใครดีเอ่ยของเหลวนั่นเองครับเราเรียกว่าการควบแน่นนะครับและมาแล้วครับสุดท้ายเมื่อเราลดพลังงานนะครับความร้อนนะครับของของเหลวเอาน้ำไปแช่ในน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งจะดูดความร้อนออกจากน้ำโอ้ยน้ำสูญเสียความร้อนและน้ำของเราจะกลายเป็นของแข็งอีกครั้งนะครับเหตุการณ์นี้เรียกว่าการเปลี่ยนสถานะนะครับแบบไหนเอ่ยอ่าเกิดการแข็งตัวหรือก็คือเยือกแข็งนั่นเองโอเคเนอะนะครับอ่ะได้มาแบบนี้นะครับก็สังเกตว่าการ เปลี่ยนสถานะสองแบบแรกของเราเนี่ยต้องเป็นการนะครับเพิ่มความร้อนให้กับสสาร และก็สองรูปแบบต่อมานะครับต้องเป็นการลดความร้อนให้กับสสารนั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็เจาะลึกกันเข้าไปอีกนะครับสังเกตว่าแต่ละคาบเรียนเนี่ยเนื้อหาจะลึกเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับการทบทวนไม่ให้ลืมเนื้อหาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเวลาเรียนเราเข้าใจแต่เราก็จะลืมมันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านปุ๊บก็อย่าลืมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาทบทวนเป็นประจำครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป ห้า เล่มสองของอักษรนะครับและพบกับครูแม็กได้ใหม่ในคาบเรียนหน้าขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education